โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเกม Lucky Neko นะครับ รอบนี้ก็มีเข้ามาที่ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ เวลานี้ผมจะประเดิมไปที่ bet สิบ บาทก่อนนะครับ รอบนี้ก็ขอเล่นแบบ soft ๆหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าเกม Lucky ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นหลายวันเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็จะดัน bet สิบ บาทไปก่อนนะครับ ดูซิว่า bet สิบ บาทจะมีอะไรมาให้ลุ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มาเจอกันในช่วงดึกนะครับ แต่ก่อนนี้ถือว่าเป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากนะครับ เข้ามาเล่นแทบทุกวันเลยนะครับ แต่ว่าหลังๆมาก็อาจจะไม่ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะคุณผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเล่นยากเหมือนกันนะครับ โอ้โหเชี่ย เชโด เฮ้ยสี่กี่ตัววะ หกตัว หกตัวครับคุณผู้ชม scatter เต็มเต็มเลยนะฮะ bet สิบบาทนะ ลงไวเกินนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับฟรีเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ เปิดไปเลยครับ หมุนฟรี สิบสี่ รอบนะฮะท่านผู้ชม รู้งี้จัด bet หนักก็ดีนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะลงให้ตอนไหนนะครับ รอบนี้ไม่รู้ว่าฟลุกหรือเปล่านะครับ มาไวมากนะครับ มาไหลต่อเลยครับ สวย วิเจอไว้คู่ จัดไปครับท่านผู้ชม มา ขอตัวคูณหน่อยก็ดีนะ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยฟรีซ้ำฟรีหรือเปล่า มาเปล่า มาหรือเปล่า โอ้โห มีลุ้นว่ะท่านผู้ชมถ้ามานี่คือบันเทิงแน่นอนนะครับ ผมว่าแม่งไม่น่าจะลงให้นะ นั่นแหละครับ เรียบร้อย สามช่อง จะมีโอกาสลุ้นหรือเปล่า อื้อหือ จบเลยครับ ไปลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้โห เพิ่มคูณเป็นแปดแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมโอกาสแตกเลยแค่สิบรอบสุดท้ายนะครับ โอเคสวย เฮ้ยผมว่าแตกดีอยู่นะ มา ต่อเลยครับ รอบนี้ก็บวกมา ห้าร้อยสิบหก บาทนะครับ ตอนนี้เราได้บินมาประมาณพันกว่าบาทแล้วท่านผู้ชม อย่างน้อยรอบนี้เนี่ยผมขอกำไรสักพันสองพันแล้วกันนะครับ เบ็ดสิบบาทนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเป็นเกมที่ท่านผู้ชมขอกันเข้ามานะครับ วันนี้ก็เลยจัดให้ไปเลยนะครับ รอดไม่รอดก็ดูก่อนนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเกมนี้ไม่รอดก็พักก่อนแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมเมื่อวานก็ไปโดนเกมเสาถ้ำมานะครับ วันนี้ก็ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะกลับไปแก้มือนะ แต่ว่าพักก่อนแล้วกันเนาะท่านผู้ชม โอ้โห เสียดายว่ะ scatter มาตอนนี้โอกาสแตกเหลือแค่สามรอบสุดท้ายนะครับ ขอฟรีซ้ำฟรีหน่อยแล้วกันนะ ถ้ามานี่สุดยิ่งกว่าสุดเลยนะฮะ โอ้โห ตอนนี้เพิ่มคูณเป็น ยี่สิบแปด แล้วนะครับ สองรอบสุดท้าย อย่าไปหย่องเพื่อน เอาหน่อยนะ ดอกสุดท้าย โอ้โห ไม่น่าพลาดเลยว่ะท่านผู้ชม โอเคครับผม รอบนี้ก็ บวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กว่าบาทนะครับ ไปสู้กันต่อเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเพิ่มเบ็ดดูดิท่านผู้ชมเบ็ดห้าสิบนะ จะมาเปล่า ขึ้นมาสัก สามพัน ก็โอเคนะผมว่า ปกติผมเอาทุนเข้ามาน้อยแบบนี้ก็ถือว่าปั้นยากมากนะฮะท่านผู้ชมกว่าจะขึ้นมาให้นะ วิวิ scatter ขอหน่อยเพื่อน มา โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวผมขอ ขอปั้นไปอีกสักหน่อยแล้วกันท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ก็กำไรก็เกือบเท่าหนึ่งของทุนแล้วนะครับ ตอนแรกกะว่าจะซื้อเบ็ดห้าสิบนะท่านผู้ชม แต่ว่าทุนผมไม่พอนะ <laughs> มันประมาณ สามพัน กว่าบาทนี่แหละนะครับ ไปไหลต่อเลยนะฮะ ดูซิว่าเบ็ดห้าสิบจะลงให้หรือเปล่านะท่านผู้ชม ถ้าลงให้ก็มีโอกาสลุ้นอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ก็โอ้โหทุนผมเหลือประมาณ พันห้าร้อย นะครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นมา สองพัน เนาะ อ่ะ ขึ้นมาสัก สามพัน ก็คือเลิกเลยนะ ได้เปล่าไม่รู้ ได้หรือเปล่า จัดหน่อยเพื่อน ไปแบบรัวๆเลยนะฮะท่านผู้ชมเผื่อว่าจะได้ฟุกเข้าฟรีนะ โอ้โห เจอเข้าปั้นนะฮะท่านผู้ชมบวกมา โอ้โห เชี่ยเรียบร้อย เรียบร้อย เอาซี่ เอาซี่ มันต้องแบบนี้ครับ เจแถวแรก ต่อเลย เจแถวแรก เจแถวแรก โอ้โห โอ้โห ขาดเจแถวแรกว่ะท่านผู้ชม มารอบนี้บอกมา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา สามพัน แล้วท่านผู้ชม แตะเป้าที่ผมตั้งไว้นะฮะ โอเค เลิกครับท่านผู้ชม โอ้โห สามพัน เอาเข้ามาพันกว่าบาทเนาะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ดีกว่าขาดทุนนะ เพราะว่า ปั้นทุนน้อยทีไรไม่เคยจะรอดนะครับ รอบนี้ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ